เช็คกัน โอเคไลฟ์ขึ้นแล้ว กราบสวัสดีดัดกันด้วยทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมเองแฟตแคสเตอร์นะอยู่ตอนนี้อยู่กับเกม Fortnite กับเกียร์ X กับเกียร์บันเฮ้ยไม่ใช่ X กับ Fort อันนี้ Fort วันนี้ Fortnite X กับ เหมือนเดิมนะครับผม Metal Gear บันเฮ้ยไม่ใช่ Metal Rising เฮ้ยไม่ใช่ Metal Gear ถูกแล้ว ทุกท่านก็จะได้เห็นตัวละครที่มีชื่อว่าไรเดนเองนะผมว่า ชื่อรหัสนะอันนี้ชื่อรหัสไรเดนแต่ชื่อจริงๆของมันคือแจ็คนะผมนะ นี่ เห็นไหม นี่ครับ เพิ่งซื้อมาครับผมนะ ตอนนี้ item shop ก็เสียดายไปแล้วนะผมนะ เดี๋ยวรอให้ rerun กลับมานะผมนะตอนนี้มันขายอยู่ใน item shop นะผมนะตอนนี้ คือไรเดนอยู่ขายใน item shop แต่ตอนนี้ไม่มีละ เขาเอาออกไปเป็น Family Guy เป็น Chicken นะ The Great Chicken นะผมนะ ไป วันนี้ต้องขอคำคมสักคำหนึ่งนะ Snake it's my turn to protect you ใช่ไหมคำติดปากจริงไหมท่านผู้ชมปะ เดี๋ยวอนุญาต ไอ้นี่ก่อน เล่นสควอตเนี่ย เป็นครั้งที่สควอตอยู่ด้วย นี่ก็จะมี2 skin นะ skin ดำน้ำ skeleton กับ ชุดปกติ แบบว่าทรงดันเต้นะผมนะ นี่ ไอวันหน้าผมไม่ได้ไอ้นี่เลย ตอนนี้ quest เขาจะให้ทำมานี่2 quest นี้จะได้ Snake ล่างภาค4กับภาค2ขออภัยคลิปนั้นด้วยตอนนั้นผมพูดผิดแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิว อะไรนะ It's Snake is my turn to protect you นะผมนะ ก็คือไรเดนแจ็คนั่นเองนะครับผมนะจากเกียร์บันไลซิ่งเฮ้ยบ้า Metal Gear นะผมนะ เกียร์บันมันในนั่นคนละอัน แหมไปเรื่อยเลย นี่ต้องหาท่า I love your nickname <laughs> จริงปะ โอ้ชีต แย่แล้วแย่แล้ว เข้าเพลงก็เข้าลิขสิทธิ์แล้วอ่ะผมแบบว่า ไม่ได้จะเข้าลิขสิทธิ์เลยนะอยู่ๆคนเต้นมันก็สรรหาเปิดซะเลย แบบว่าเปิดไม่เกรงใจ stream เลยนะผมนะ ไลฟ์อยู่เจอเพลงเข้าลิขสิทธิ์เรียบร้อยครับ Is not turn that นะlet's dance เลยอย่างงี้ มา ต้องหาแล้ว Let's dance มา Let's dance Let's dance Let's dance นี่ ไม่ต้องท่าไหนวะแป๊บ Is some so easy นี่ Let's dance ไงล่ะ นี่ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 นี่ Let's dance ดำดาวเลยอันนี้ ไงล่ะ Let's dance ส่งแท้ ไปวันนี้เราจะไปหาเพื่อนกันนะผมนะเพื่อนเราอยู่บนเกาะนู้นนะผมนะจุดที่ผม mark ตรงนี้เลยSnake is my turn แล้ว protect you นะ คือ Snake เนี่ยมันจะมีร่างอะไรอะร่างแรกก็คือ Big Boss แล้วร่างโคลนนิ่งกับร่าง เหมือนปรสิตอะ เป็นร่างโคลนเนี้ย จะมี Venom Solid Snake Liquid Snake แล้วก็ Venom Snake มั้ย แบบว่าเป็น symbiote เลยนะ <laughs> แทบจะเป็นตระกูล symbiote แล้วอะ อันนี้คือ Snake เวอร์ชัน อะไรวะ alien symbiote วะเนี่ย เฮ้ยไง Snake It's my turn protect you มาครับ อย่าพูดมากทำเพลง นี่ ไงล่ะ นี่ Let's Dance แว็บต้องหาแล้ว อ่ะ แหม Snake อย่าเพิ่งรีบร้อนสิ Snake โอ้ ปะ อุ้ย ทีนี้ผมถนัดกว่า Snake นี่ผมต้องบอก Snake ก่อน แป๊บนึง ท่าไหนวะท่าชี้ แบบโอ้ save เยอะเหลือเกิน Let's dance Let's dance นี่ Let's dance ไหนท่าไหนดี หาก่อน หาท่าเต้นโอ้ท่าเต้นเยอะมากเลยผมหา ดัม โอเคดาแล้ว นี่ไงล่ะ Let's Dance ครับ Let's Dance โอ้โห ขอไอ้ท่าอื่นไม่เอาท่านี้ดิ ฮะ Snake เคยเป็นนักเต้นบัลเล่ด้วยเหลือเชื่อนี่มัน Snake หรือว่าอะไรวะ นาตาชาโรบานอฟ <laughs> นี่Let's Dance หนึ่งไงล่ะ นาตาชาโรบานอฟ เต้นท่าบัลเล่จะรั่ว หากัน ครับ นี่ Let's Dance เลย แบบ นี่ท่า Let's Dance เลยมาเอามา และเฮียแกก็เอาสุดเงี้ย ถึงจะแก่เคยสุดมาก่อนแน่เฮียไงล่ะ นี่ Let's Dance เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห flip back โชว์ flip back เลยโอ้โห step back เลย ถึงจะแก่เก่าแต่ก็สุดนะผมนะ แต่ก่อนเคยจะหยุดเคยสุดมาก่อนนะ นี่เอ้ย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 อะไรวะน่ะ อ๋อไก่แหมไอเราก็ตกใจไว้ก่อน ปาปาปา ขี้เกียจ Let's Dance นะ คู่ต่อสู้อันนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้อันนี้มันเพื่อนเรานะ อันนี้แบบว่าตามหา Snake อยู่อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะ เอ้ย ทิว กีมียามาโด ไม่ใช่ละอันนั้นมัน อะไรไอ้อันนั้นมันเวอร์จิล อ้าว Snake Snake where you go I go who you see I see I go go อ๋อไม่ใช่คนละเพลง นะไอเราก็ติดหูซะด้วยไง ว้าวุ่นเลย เพลง When You Go I Go เลยอย่างนี้ จะตามไปถึงบ้านเขาเลยนะ เพลง อย่างชอบอะ Where you go I go Q C I C อะไรเงี้ย อ่ะเอ้ย กล่องทะลุอยู่ข้างในด้วย เนี่ยล่ะ อันนี้คือแบบว่า มาพักร้อนกัน <coughs> เฮียมาพักร้อน เราแบบว่าไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบแต่คือไปแล้วนะ <laughs> ไม่รีบแต่คือไปแล้ว เดี๋ยว ผมดูกัน มันมีนี่ตรงนี้เดี๋ยวผมไปดูกัน จะมีใครไปไหม ดูก่อน นี่ เห็นแบบว่า ผม แบบว่า ทำเป็นคลิปทำไมแบบว่าทำไมไม่ลงคลิปเลยผมกำลังทำมิวดิ้งอยู่ บอกไปอย่างนี้ <laughs> หยอกหยอกไม่ใช่ แบบว่าธุรกิจพันล้านไม่ว่า แน่ สเน็กแบบว่าสงสัยในเนื้อเรื่องเขาต้องการแบบว่า คือ ต้องจ้างเขาถึงจะไปเป็นเพื่อนก่อนหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าสเน็กไม่ยอมไปกับเราด้วยแต่โดยดี <laughs> ตามหาสเน็กแต่สเน็กไม่ยอมไง อันเดส Under Fog เลยอย่างงี้ เปิดเพลง Under Fog ไปด้วย เปิดเพลงอื่นดิ ไม่ใช่เปิดมาแล้วเจอเพลงลิขสิทธิ์นะ ไม่ใช่ เอาเหมือนเดิมน่ะ ดาเกตบายดูดิ ดีไซน์ อ่ะปิดดีกว่า เหมือนมีคนกำลังจะมาอยู่นะรู้สึก ขับรถบนถนนเราไม่ทำกัน เราขับรถแบบว่าบนน้ำกันนะ แบบสะเทินน้ำสะเทินบกเลย Very good ไอ้ น่าโอเค ป่ะดูก่อนดิ ไม่มีอะไรเลย อ๋อผมจะโผล่ไปไหน โอ้ จริงวะเนี่ย โอ้โห ฉ่ำเลย โอ้นี่ จะมีใครมาไหม ไม่มีนะ โอเคโอ้โอ้โอ้ทำไม เลือดมัน ลดอย่างนั้นวะนะ โอ้โอ้ โดนบอทเข้าไปด้วย นี่มันพายได้ด้วย จริงครับ เรียบร้อยเหลือใคร อ๋อ Less than less than อันนี้มันโมเบลเลส แต่ละอย่างโคตรปั่นเลย Snake Let me ไงล่ะ Let me solo her อะไรอย่างงี้ It's my turn protect you Snake อย่าแบบว่า ทำตัวเอง อ้าว อ้าว อันนี้น่าจะ player หรือเปล่าวะดูไม่ออกแล้ว player กับ bot นี่เดาไม่ออกเลย สำหรับผม <laughs> ว่า หมด ไปเลยหมดแรงมาแล้วเจอมั่งไม่เจอมั่ง ผมเลยไม่เล่นละ <laughs> ไม่เล่นแรงหมดละ แปะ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  โคตรปั่นนะถ้า อ่ะ ตอนแรกผมก็จะซื้อท่าไอ้นั่นอยู่นะไอ้เส้นอะไร ไอ้เส้นดาวจำไม่ได้นะ ขอบค่อยกลับไปดู ถ้าเกมนี้เขามีเยอะมาก เขาแบบว่า ผลิตได้แบบ มหาศาลจริง My turn project next คือตอนแรกมันปืนมันไม่ได้แบบว่าเรียงเป็นเซตแบบว่า เดี๋ยวเป็น snipe เดี๋ยวเป็นอย่างอื่นนะแต่ก่อนมันเป็นแบบว่าเรียงเป็นเซตเลยอะ snipe ก็ snipe แถบหนึ่งปืนลูกซองก็2อันเลย snipe ก็2อันไปเลยปืนรัวก็2อันไปเลย อันนี้มัน ปืนรัวอันหนึ่งปืนพกปืนสั้นปืนโหมันยำกันมั่วเลย ผมไปดูไอ้นี่นะตะเกียเนี้ย ไอ้ตู้น่ะตู้เซฟอะที่มันของเก็บข้างในอะ จ้างบอทคุณมาเป็นเพื่อนนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่บอทธรรมดาแต่นี่คือ Snake ไง อ๋อ เดี๋ยวต้องดูก่อน player อยู่ตรงนู้นด้านบน อันนี้เราต้องเล่นแบบว่า ย่อๆนะ แต่ว่าซุ่มเลยซุ่มเลย ผมน่าจะเอาไอ้นี่นะคูณ อะไรแบบคูณ เท่าไหร่คูณ6อ่ะ อ้าวไม่สิคูณ4เหรอในเกมนี้เขาเรียกคูณ4เหรอ คูณ4จริง ไอ้มันมาตรงนี้รถไฟปะเนี่ยมันนั่งรถไฟมาปะวะ ว่ะ อยู่นู่นอ่ะ เสียดายเลย ถ้าผมมีไอ้นั่นนะ กล้องนั้น ยิงไม่ได้อีกทีหรอกพูดไปอย่างนั้นอ่ะ ต้องอวยไรเดนไว้ก่อนไง เอาแบบว่า เป็น คนที่โหดอยู่ ฆ่านีโออาร์มสตรองใช้อาร์มเซ็กเอ้ยไม่ใช่ แร่ของใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ละ โอ้โห แบบว่าตรงนู้นยิงกันแหลกเลย ไม่โดนนะอันนี้ โอ้โห ตรงไหนบ้างครับเนี่ย โดนแล้วโดนแล้วนี่ ไม่โดนอันนี้เขาจะคิดว่าสเน็กยิงนะครับผม โคตรเลย ไอเราก็ลูกปืดด้วยไง แม่ยิงสเน็กเลย อ๋อสเน็ก That not snake bro อะไรครับเนี่ยคิดว่าสเน็ก ผมเป็นสเน็กหรือไงวะเนี่ยมันยิงสเน็กก่อนเลย Shit shit not so good not so good แล้ว โอ้ shit not good <laughs> less than ไม่ทันแล้ว <laughs> นี่มาสองตัวอย่างนี้ เอาจริงผมใจเย็นเล่นก็ได้นะ แต่แบบว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไง เอาผมเปลี่ยนตัว Snake มั่ง นี่รีวิวไปเลยสองตัว นี่แบบว่าดิจินัลลี่เลยฮะ บัดนี้ต้องโปรโมทรัวๆกับเกียร์บัน <laughs> ไม่ใช่ละ ไม่ใช่เกียร์บันเดอร์มันต้องไอ้นี่ เมทัลเกียร์ ใช่ Snake แบบว่าไม่ต้อง take care ละไรเดน <laughs> ไรเดนบอก อะไรนะ Snake is my turn protect you to protect you แต่ดัน Snake ตายก่อน <laughs> รัวมากเลย วันนี้ จะมาทำการอะไรนะ เปิดครัวเถื่อน <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้แดงเดือด แดงเดือดของผมอาจจะเรียกว่าครัวเถื่อน เพราะว่าผมเปิดไอ้นี่ไงอะไรวะ โคตรเลยอะ ในเดนเลยผมไงผมเอาเนื้อม้าไปกิน โคตรฮา Red Dead Redemption อ่ะ แดงแดงเดือนแดงเถื่อนการไถ่บาป <laughs> แล้วว่าไถ่บาปม้าเนี่ยอันนี้ผมพูดนอกเรื่องเกมอื่นนะ เพราะว่าไถ่บาปแดงเดือน แดงเถื่อนไถ่บาป โคตรเลยอ่ะคือแบบผมไปไอ้นี่ไงเขาเรียกอะไรวะเอาเนื้อม้าไปกิน ครัวเถื่อนอะไรอย่างนี้ ไม่กินอะไรกินเนื้อม้า ไม่เดี๋ยวผมกาจะไปเล่น Red Dead Redemption ด้วยนานๆที ลงตรงไหนดีเอาเดือดเดือดวะ นี่ Protect you อะไรไม่สนใจ no โทคงโทแคร์ละ อันนี้คือจะแบบว่าลุยเองละ นี่ Snake เลย ไม่ ถ้า Snake ตายแล้วเราต้องเรียกว่า That's not Snake นะเว้ย <laughs> เอาแบบเป็นร่างคนได้ไงเขาจะอะไรประมาณเนี้ย เอ้ย เหมือนเขากำลังแบบว่า อุ้ย อะไรวะทำไมอยู่ๆก็ขึ้น ผมว่าก็ไม่ได้ยิงโดนนะ แต่มันขึ้นได้ไงวะ โอ้ That not snake จบอย่างเร็วเลย <laughs> ผมว่าอาจจะเป็นกรรมที่ผม แบบ ทำ แบบ no project เนี่ย แบบไม่ปกป้องแล้วไม่ปกป้อง Snake แล้ว <laughs> หายก่อนละ นี่อย่าลืมไปซื้อท่ากันด้วยนะผมนะเพิ่งมีท่าใหม่ลงมาผมเพิ่งเห็นเนี่ย แดนคีเตอร์โดมิโน ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยกับ Perfect Score Snowy ก็ อะไร Peter Griffin Speed Back Speed Back เอาไว้ติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นไงนะผมนะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมไป สนับสนุนช่องผมด้วยนะผมนะขอบคุณครับในการรับชมติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ขอบคุณในการรับสนับสนุนกันด้วยนะผมนะ ว่าเดี๋ยวจะเอาไป พัฒนาช่องต่อไปนะผมนะ ขอบคุณครับในการ สนับสนุนและพัฒนาและ ท่านกันด้วยนะผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ นะครับในการรับชมกันด้วยนะผมนะ